สวัสดีครับผม สวัสดีเฮามันไทบ้านครับ มื้อนี้บุกป่าครับผม ลุยป่า พาพี่น้องมาเบิ่งยกยอครับ หรือว่ายกสะดุ้งครับผมน้ำขึ้นครับพี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนเมื่อคืนนี้ครับ ก็เลยสิพาพี่พาน้อง มาเบิ่งยกยอครับ หมายลับหมายลับ กับปลาลานเจ้าเก่าครับผม ปลาสิถึกบ่มื้อนี้ลองเบิ่งครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ ผมบ่ได้ลงมาครับ เมื่อคืนนี้เพิ่นพากันตึกจนเดึกพู้นละ หมายลับครับ บุกป่ามาเลยนี่ ไปหาปลาลานเจ้าเก่า เจ้าเดิม
มีบ่มีมื้อนี้
มื้อนี้มิดบ่ปลาลาน โอ้คือได้นั่งห่างสูงแท้
เฮ็ดเพื่อไว้
<laughs> บ่โอ้ฝนตกเมื่อคืนแน่นอนเมื่อคืนนี้
ขนาดเลยบ้านนี่
ว่านี่ขนาดบ่ครับ โอ้เสียดายไปเห็นงาน
แบกขึ้นไปครึ่งหนึง
ครับ
เต้นออก
อืม
นี่มิดดี
มื้อเช้านี่ถืออยู่บ่ครับปลาลาน มื้อเช้านี่ก็บ่ถือบ่
บ่
ใส่ฮะย่อปลาเบิ่งดู
จะขึ้นนี่
โอ้เมื่อคืนนี่ถือเนาะโอ้มื้อนี้ยังบ่ถือปานใด
เลย หากได้ปลาสามสี่ตัว
ครับ ปลาลานมาแต่เช้าพุ่นบ่นี่
อืมมาแต่เช้า
อืม
ปลาโทรบ้านนี่
สุดยอดปลา
อืม
ฝนใหม่เนาะน้ำใหม่
ตึกบ่พอสมงเอาตึกหกโมงไปหาอันสองทุ่ม
ครับ
นี่มันนี่เครื่อง
ปอ ปลามันมาช่วงแรกหมอปลาลาน
เต้นหิมน้ำเต้นออกน้ำโตใหญ่เต้นออก
อืม มันมาช่วงแรกบ่ครับปลาลานปลานี่
ช่วงแรง
โอ้
ช่วง แต่ตั้งแต่เที่ยงไปพวกบักต้นเอาเลยบักต้นเอาเป็นเจ้าโลงเขาไปฝาก
ครับ ทุงน้ำแข็งนั่นเราเอาเต็มกระสอบน้ำแข็งฮะ
บ่ปาก
เต็มเราเอา <laughs>
ตัวมาทางไว้ซื้อทางทางมาหลุดยา
ครับ ครับบอกมาตึกซ้ำโอ้พลาดเลย แต่มาที่หลังก็ได้หลายอยู่ตัว
เหนื่อยหลุดเศร้า
ครับ
นอนแล้วก็ข้างในบัดนี้
<laughs>
ยาวแรงหลุด ขึ้นมาเฮือนนั่น ผู้จุ๋มค่ะ
ครับ
มาแฮปไปเคยจุ๋ม
ตึกกระดุ้งมาติ
ที่กระดุ้ง มันบ่มาป่านมันเขาได้ปลาบ่ว่าลงมาเบิ่งหกโมง
ฮะ ครับอันเนี้ยมาติ
บักแฮมยังให้เบิ่งว่าเครื่องทุ่งแง่งนะ
<laughs>
ไปเห็นเมื่อเขากระดุ้ง ไปเห็นเมื่อกระดุ้งลงมาแล้วมาย่อหุ่นนะ
ครับ
<coughs> มึงแม่จันย่อ
อืม เอา แหละต้องมายามแรงเนาะครับเนาะ ประเดิมประเดิมอันนี้ประเดิม ไม้ไม้ลึกลับไม้ลับอันนี้ ครั้งแรกของปีครับผม ปีกายนี่อยู่นี่ก็แตกสวดๆเนาะปลาเนาะ เอาโอเคผมรอชมกัน นี่ครับ
อ่า
อืมนี่ดิถืออยู่พอดี ปลาซิวทอง ครับ นี่ละ ครั้งแรกของปีครับไม้นี่ครับผมหมายลับของปลาลานครับผมนี่ ครั้งแรกของปีครับ ฝนมาใหม่ซื่อๆเนาะปลาลานเนาะ เสียดายเมื่อวานนี้ว่าปลาลานว่าได้เป็นหลายโลครับผม
โค้งเห็น
โอ้ยเต็มเครื่องทุ่งแยงบักใหญ่พอแล้วครับ
นี่นะมันไปอยู่
ไปทางไหนมื้อนี้น้ำโขงบ่ครับ
โค้งน้ำขุ่นนี่ไม่แย่ไปแล้วนี่
อืม โมเมนต์น้ำแดงซื่อบ่ปลาลานป่านนี้
ลำเอ้ยไปอยู่บ่อน้ำโขงหัน
<laughs>
ไปแน่
ชวนกันง่ายไม้แล้วครับผม <laughs>
โค้งตัวใหญ่
อืมครับ <laughs> ปลาลานกินแล้ว
บ่ได้เอาเข่ามานำบ่
นะครับ น่ะโซเลกันชวนไปไม้ใหม่แล้วครับผมชวนกันไปน้ำโขงแล้วบัดนี้ คือมีขาวๆอยู่ตัวหนึ่งปลาลาน อันนี้ อันนี้ ปลาขี้ล่ามบ่อันนี้ ปลา
กุ้ม
ปลากุ้มบ่โอ้ย ในการในการ อยู่หน้าไฟหวยบ้านปลาลานมือนะผมไปหว่านแห ถือแต่ปลานั่น ปลาอย่างง้อ ปลาคือปลารดนะไข่เต็มท้องนะ บ่บ่ เอ
โต้ง
คือปลากระทงแน่คือปลาหลาดแน่ คือสื่อบ่ออกมันอยู่น้ำปากนี่ <laughs>
หักกล้วย
เออปลาฮักกล้วยครับ ไอแดงเราไปครับบ่ฮอดชั่วโมงได้เป็นโลเนาะปลาฮักกล้วย อยู่หน้าไฟ หาบ่ได้ถ่ายเอาเรายกมือนะเจ้าของข้าหวานแห <laughs> โซ่จักบาทเนี่ยปลาลาน
ยากเลย
เออ
สู้ได้เลย
ปลาบ่ถึงว่าช่วงเช้านี่ คือมิดอยู่แท้เนาะ
เศร้า
อืม
มันขึ้นจะขึ้นในผงมด
ครับ
ปลา
มันขึ้นไปไข่บ่ปลาลาน
ไข่เหรอ
อืม
ไข่เต็มท้องเนี่ยมาตัวใดก็ได้
ครับ ช่วงน้ำมาหลายๆนะเสียงปลามันฮ้องกันใต้น้ำนะ
อืม
เสียงเอื้อเอื้อเอื้ออาอยู่โอ้ยว่ะ ตะสะออน
มันทุกวัน อีกการมอเสียงมอเตอร์ไซค์มาลัน
ครับ อืม เข่านี่บ่แม่นบาทละโลพุ่นเลยเนาะ
อืม
เอ่อ ถึกปลายังไงนี่ปลาลาน
ปลากุ้ม
ปลากุ้มบ่
กุ้มปลาหัวแข็ง
อืม ปลากลุ่มปลาหัวแข็ง
อืมอืม
ไข่อยู่ซุ่มนี่ก็ได้ไข่คือกันเนาะ
ให้
ครับ เดี๋ยวมือฝนตกลิ้นปล่อยๆเนาะปลาลานเนาะ ปลาคือสิไหลมาคักแต่มื้อนี้
ตกแห้งๆคักๆจักบาทนี่ก็โอ้
ครับ คักแล้ว
คักไปเถอะน้ำ
ประเดิมประเดิมมื้อนี้ประเดิมซะก่อน
น้ำขึ้นนั่นเครื่องห้างนี่โว้ย
คักปลาหยัง
อันนี้
ครับ อืมย่อเป่าอยู่ได้ช่วงนี้เนาะ <laughs>
ง่ายมองเงิน
ครับสิออกน้ำโค้งบ่บัดนี้
น้ำโกงเงิน
ครับ <coughs> แง่ๆบ่แม่น ดึกเอาดึกเอาบ่ปลานี้ <laughs>
จะน่านท่วมเนี่ย
อืม หน้าเขาเจ้านั่น
ชีวิตว่า
โอ้ครับ
อืม
ฮะอันนี้มาอยู่ โอ้ ใส่สวยอยู่เนาะเวลาเนาะนี่ นี่นี่ครับ อันนี้กับปลากลุ่มเหมือนกันมา
ถ้ามันได้ประบาทแต่แต่ละบาททุกบาทนี่ก็ไข่อยู่
อืมอันนี้ปลากลุ่มหรือปลาหัวแข็งอันนี้
มันเฮิ งๆจังไรมันอยากขี้ข้าน
<laughs>
เขาเคยตึกได้หลายเนาะ
ครับ ชิมล่างเบิ่งมื้อนี้หมายลับครับผมหมายลับปลาลาน <laughs> มีอีกบ่ตานี่
อืม
โอ้
ว่า
เหลียวซาด บาทละโตก็ยังดีนะเนาะปลาลาน <laughs> รุ่นรุ่นไปรุ่นไป
ไอ้แต่มันย่อมานัก
ครับ ข้ามน้ำโขงแล้วหน้ามันไหลแห้งเนาะ
โอ้ น้ำไหลแห้ง
ครับ
ปกติน้ำโขงได้เลยมัน
อืม
เราฝนตก
แต่ปลาลานยังไม่ได้ออกไปพุ่นแม่นบ่
ยัง
แวะนี่ก่อน
มาแวะนี่แล้วคันเมื่อคืนนี่มันได้เลย
ครับ แต่กระดุ้งอยู่พุ่นกับป้าไว้หลังหนึ่งบ่
มันได้เอามาแล้วเลยมันนี่
บ่ บัดออกไปก็สิได้แบกออกไปอีกแหล้วเนาะ
อืมเอามาวานนี้
<laughs> ครับ
คือว่าน้ำมันสิหลายทางใต้เนาะ
อ๋อ
น้ำทางใต้หลายก็ได้เอาเออกระดูกใหญ่ยก
ครับ ผิดคาดเนาะ
อืม
เนาะน้ำฝั่งหนองใหญ่ยังบ่ครึ่งซ้ำหนองคำเนียมเขาเจ้าเฮ็ดฝายครับพี่น้อง เฮ็ดฝายแล้วปิดกั้นน้ำไว้ว่าซั่น โชว์บังใหญ่จักรอบเนี่ยนะปลาลานรอบเช้านี่
เต้นดง
เออ ฮึคือวืดวาดวืดวาดอยู่ งาไหมฮันเด้
ปลาซิวทอง
ปลาซิวทองนี่แหละปิ้งแซ่บ เสียบไหมเลยนะจามเลยนะ
เออ
ปิ้ง
ไข่
คักแต่นี่แม่นครับ ปลาซิวทอง เอาลุ้นน้ำกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ เอาบานี้เด้ โอ้ขี้ตมยังหลายเนาะปลาทางใต้เนาะ
หาเน่า
หญ้ามันเน่าถึงน้ำไหม มิดจีรี ปลายังน่ะปลาลาน ผู้ถือผู้ถืออยู่นอกผู้ได้เดี๋ยวนี้ฮะ เอา สามสามบาทตัวหนึ่ง <laughs> ช่วงนี้ ปลาเมื่อคืนนี้เด้บ่แม่นบาทละพกหัวปลาลาน โอ้ยสะอ่อนเนาะ มา บ่ได้มาหมู่วานนี่ค่างาน
ต้องเล่นบอกกับเมื่อบ่ทัน
ครับ ครับ
โต
อืม ยังไงเราไปเลาะขาย <laughs> บ่อึดกบแล้วเนาะยามนี้โอ้โดดออกปลาลาน ปลาหยกแหงโพดเนาะ
ย่อหล่นย่อหลุด
โอ้ พลาดเลย <laughs> โยบ่จักว่ามันถึกปลาเลยแหล้วเนาะ โอ้ยพลาดพลาดพลาด นานๆมาเถื่อก็ได้ <laughs> พลาดเลย โอ้ยเอาไหมเอาไหม ปลาลานมีคนเอาเขามาส่งแล้วทางนอกนะ <laughs>
เอาไว้ในรถทั้งแล้ว
ไปได้มืดมือก็ได้เนาะแบบนี้เนาะมีคนส่งเขาพร้อมโอ้ได้การได้การ อืม
ตั้งใจย่ออยู่
อืมบัดเท้ารุ่นแล้วบ่เขา <laughs> บัดย้อนเล่นๆแล้วโดดออก <laughs> แบบใดนี่ ปลามันจอบอยู่บ่เนี่ยปลาลานเนาะ <laughs> เอาใจปลาลานอยู่น้ำโขงแล้วตอนนี้ <laughs> ดีมาแล้วปลาลานมาแล้ว ดี ตัวเดียวกระโดดไปโดดมาคักแท้ <laughs>
น้อยๆ
ตัวน้อยๆก็โดดคือขนาดเด้ เอาพอได้เก็บอยู่ครับผม ประเดิมประเดิมชิมลางลองเบิ่งซะก่อน ไม้นี่ ถ้าฝนลงช่วงบ่ายนี่ผลึกเลยเนาะปลาลานเนาะ ฝนลงช่วงบ่ายนี่
แรง
แม่นครับถ้าฝนลงบ่ายๆนี่ตอนแรกสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งอีกครับ อยู่นี่เมื่อคืนล่ะมื้อนี้นะรอชมรวดครับผมทั้งเซียนต้นแน่ เซียนลำแน่เซียนลานแน่ <laughs> เซียนแฮบแน่อยู่นี่ครับผมรอชมครับผมมันจะเซียนกระดุ้งนะครับอยู่นี่มื้อนี้สุดรวม ฮอดฤดูกาลเปิดเปิดฤดูกาลเนาะคำเนียมเนาะเวลาเนาะ แต่นี่เป็นหมายลับครับหมายลับ <laughs> อืม บาทนี้เด้ โอ้ย่านได้ไปน้ำโขงคักๆครับปลาลานบาทนี้ ป่ามันงดแล้วอยู่นี่นะเนาะฮันดิฮันยังถืออยู่ <laughs> โอ้พอได้เก็บอยู่ครับพอได้เก็บอยู่
ว่าสินี้ก็ได้
เออว่าสินี้พอได้ ไปน้ำโขงปะละได้นี่เนาะปลาลานเนาะ
เรื่องเด้อปลาน้ำโขงแล้วตัว
ปลาเริ่มงดแล้วครับช่วงนี้เดี๋ยวช่วงแรงสิมาถ่ายปันพีปันน้องเมืองอีกครับผม ช่วงแรงเจอกันครับ ชาร์จหมอแบตชาร์จสปอร์ตไล่ไว้โลดเนาะปลาลาน
แรง
แตกตึมเลยเนาะอืม โอเคครับรอชมกันครับผม เอา เบิ่งดูบ่ทีนี้ได้ไปแท้ปลาลาน ได้ไปน้ำโขงแท้ดิโอ้โหมา <laughs> สองบาทนี่ โอ้แสดงว่าบ่อยากให้ไปตัวนี้เนาะ โอ้ปลาซิวทองปลาซิวไปเราถือเอาถือเอาได้นี่ นี่ครับ อ้องามเนาะปลาลานเนาะเบิ่งโตมันพุ่นน่ะ
อืม
ปลาซิวทองไปสั่งมาคือไข่เต็มท้องแท้บัดทีนี้
ใช่เลย
อืม ทอดกินกับข้าวมื้อเช้านี่อันปลาไปควงแฮนาไฟฮะนะไข่ทุกตัว ปลาหากกล้วยอืม คักยังวะ
ปลาไอ้นี่ ทางไว้แล้วบีบออกไข่ออกหมด
แม่นบ่ครับอืมมันออกเองเลยแม่นเนาะคันมันสิตายมันจะเอาไข่ออกแม่นเนาะ ดังไฟปิ้งเนาะปลาลาเนาะ
แม่ได้ก็ซ้ำนี่ซ้ำนี่
ครับ
ท้องไข่มันดี
ปลาโถดังไฟปิ้งสมพักแก้มสดๆเนาะ อุ้ย
เดี๋ยวมันบอกบางแอมลงมาเอาเมื่อให้ซื้อคั่ว
ครับ
ย่านไข่มันออก
อืม เอา เปิดดู
ล็อกคอ ล็อกคออยู่บ่
เขาเจ้าห้องเวลาไปง่ายรถแล้วสงสัยสิได้ไปน้ำโขงคักแล้วครับผม <laughs> แล้วโอเคครับผมพี่น้องเดี๋ยวตอนแรง ฝนตก ช่วงบ่ายฝนตกนี่ครับตอนแรงสิมาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีกเนาะปลาลาเนาะ
เจอกันมาแรกเจอกัน
ตอนแรงเจอกันครับผม วิธีการหาอยู่หากินครับผมตามฤดูกาลยามฝนก็มาหายกยอหาตึกกระดุงหวานแหไปซั่นละครับผม
วันหน้า
แม่นครับผมถ่ายทอดชีวิตการหาอยู่หากินเนาะปลาลานเนาะ ครับผมเจอกับปลาลานมานคือเก่าครับ บางมื้อก็สิออกน้ำโขงครับไปกับปลาลานนี่นะครับผมทั้งเซียนน้ำโขงทั้งเซียนห้วยอันนี้แบบห้วยธรรมชาติครับผม นี่โอ้โอ้โหโหโหปลาลานโอ้
ไป
บาสิไปได้ปลาสูตรใหญ่ครับผม โอ้สิไปน้ำโขงแล้วได้ปลาสูตรเนาะวันนี้เนาะเบิ่งนะพี่น้อง โอ้บ่ขี้ไล่เลยได้นี่นะนี่ โอ้
บ่ได้ล็อกคอลำเอ้ยเอาง่ายเลย
นี่ครับได้การ เอา ไว้ เจอกันคลิปหน้าครับผมกับ ยกยอแบบบ้านๆครับผมกับเฮามันไทบ้านครับผมนี่ครับ